สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Jaja Siri Channel จ๊ะจ๋าจ้านะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็พามารับชมนะคะ ดอกไม้นะคะ หน้าบ้านนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศที่ประเทศเบลเยียมนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นด้านในนะคะ ด้านใน สวยไหมคะ ไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ด้านหน้ายิ่งสวยมากเลย ด้านหน้าบ้านนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน แฟนๆทุกท่าน สบายดีกันไหมคะ เต็มหน้าบ้านเลยค่ะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ งามมาจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวยไหมคะ เห็นนะคะ คลิปนี้ก็จะขอลาไปพร้อมกับดอกไม้สวยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะคะ ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะโอเคนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย